รับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน กำลังไป บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
First blood.
สวย
ย่า ฮ่า ลุยแล้วนะ บุกทะลวง ไง ฮ่า
ฝากดูบัฟฝากดูแลป้อมด้วย ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อย่า เฮ้ย สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
An enemy has been defeated.
ฮ่า ฮ่า
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สุดยอด
อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
Nice assist.
ไง
โจมตี Abyssal Dragon
Dragon and Slayer have appeared. Dragon has been defeated.
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย ไง ย่า ไง
You have defeated an enemy.
โหดเกิน
ไง ฮ่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฮ่า ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
An ally has been defeated.
เพียงรอยยิ้มของเธอ
เว้ยแรดเล่นเป็นนะวะไอ้สัตว์ ไม่ดูเลยจะตายแล้ว
ไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
An enemy has been defeated.
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
Nice assist.
รวมตัวฝากดูบัฟฟ้าศัตรูที
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเรา
An ally has been defeated.
ถูกโจมตี
ฮ่า ย่า
Ultimate.
ฮ่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฮ่า ไง ฮ่า ฮ่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy.
บุกทะลุ
You have been defeated.
HP เหลือน้อยแล้ว ถอย
ย่าข้างบนนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลุยแล้วนะ
You have been defeated.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ อยู่ด้วยกันก่อน
รวมตัว บัฟแดงศัตรูยังไม่เกิด โจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
An enemy has been defeated.
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
Your tower has been destroyed. Onslaught. Your team has destroyed a tower.
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
You have defeated an enemy. You have been defeated.
ไง ไง
An ally has been defeated.
Slayer has been defeated.
Ultimate.
ฮ่า
Shut down.
ไง
Shut down.
Dragon and Slayer have evolved.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ป้อม เลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเรา กำลังถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
อดีตเป็น เพียงความฝัน
An enemy has been defeated.
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
An enemy has been defeated.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ อยู่ด้วยกันก่อน
Holy Dragon has been defeated.
ถอย
อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไป
An enemy has been defeated.
ต่อ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธ
โจมตี Dark Slayer
อย่าลุยแล้วนะ
You have been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ระวัง พุ่มไม้ด้วย
Enemy ultimate! You have defeated an enemy!
ฮ่าอดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อย่าฮ่า
You have defeated an enemy!
เฮ้ยเฮ้ยฮ่าฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหารฮ่าเฮ้ยอดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อฮ่า
Shut down!
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
บุกทะลวง
An enemy has been defeated. Double kill.
โหลด 2 บาท
Tower.
ถอย ฝากดู buff แดงให้ที
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ระวัง Abyssal Dragon เคลียร์เลนก่อน
ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
Holy Dragon has been defeated.
มันเปล่งประกาย ย่า
An enemy has been defeated.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไงและมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
Onslaught.
ไงลุยแล้วนะสักวันหนึ่ง
An ally has been defeated.
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้บุกทะลวง
ใจเย็นๆเรา
An enemy has been defeated.
ชนะได้นะ
Double kill.
ไงไงฮ่า
Shut down.
ฉันรู้ว่าความตาย เป็นยังไง
Your team has destroyed a
และมันทำให้รู้
โจมตีป้อม
tower.
ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหนย่า
ศัตรูเลย โจมตีบ้านศัตรูแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
ฮ่า
Ultimate.
ไง
Ultimate. Shut down.
Nice assisting.
Onslaught. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ย่า
รวมตัว
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไงและมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
รวมตัว
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
Infinite Slayer has been defeated.
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
Your tower has been destroyed. Bloodbath.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
รวมตัว
ไม่ใช่อาวุธสังหาร ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Victory!